สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการสปอยเกม Hyperdimension Neptunia Re;birth สาม ตอนที่ สาม กันแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย หลังจากที่เนปจูนกับเนปเกียร์ไปทำงานกันมาอย่างหนักเลยอะนะ ก็จะกลับบ้านกันแล้ว งั้นมาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับ เนปจูนกับเนปเกียร์ก็กลับมาถึงบ้านแล้วอะนะ กลับมาแล้วค่ะ ปรากฏว่านะ เจอคอมป้าแล้วก็ ไอ เอฟ ด้วยแล้วนะคุณผู้ชม คิดถึงสองคนนี้จังเลย คอมป้าก็ทักทาย ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะจ๊ะ ไอ เอฟ ก็แซว โอ้โห ข่าวลือว่าเธอสองคนไปทำงานนี่ เรื่องจริงสินะ สงสัยพรุ่งนี้หิมะตกที่เมืองไทยแน่เลยเนี่ย เนปจูนก็อึ้ง ว่าทำไมวันนี้พวกเธอกลับบ้านก่อนฉันได้ล่ะ ปกติต้องกลับทีหลังนี่ ไอจังก็เลยตอบว่า อย่าเวอร์น่ะ ปกติพวกเธอสองคนน่ะ ขี้เกียจจนตัวเป็นขน เอาแต่อยู่บ้านต่างหากล่ะ ฉันกับคอมป้าไม่เหมือนพวกเธอสองคนนะ มีงานมีการทำ และที่สำคัญ มีความรับผิดชอบด้วย ไม่เหมือนใครบางคนหรอกน่า เนปจูนก็เลยบ่น อะไร ฉันถามแค่นี้นะ ทำไมจะต้องมาจิกฉันด้วยล่ะฮะ คอมป้าก็เลยมาหย่าศึก เอาล่ะเอาล่ะ เดี๋ยวค่อยด่ากันต่อทีหลังแล้วกันนะ อาหารเย็นพร้อมแล้วละจ้า เธอสองคนไปล้างมือกันก่อนนะ เนปเกียร์ก็เลยมาแนะนำไอจังกับคอมป้าให้รู้จักกันนะ ไอจังกับคอมป้าเนี่ยเป็นเพื่อนเก่าแก่และสนิทที่สุดของเนปจูนเลย เนปเกียร์ก็สนิทกับพวกพี่ๆเขาด้วยนะ ไอ เอฟ น่ะเป็น agent ของกิลด์เป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากเลยนะ แล้วก็ชอบแซะชอบจิกชอบกัดพี่เนปจูนฮาเลยล่ะ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น พี่เขาก็ยังเป็นคนที่ใจดี แล้วก็อ่อนโยนมากเลยล่ะ เท่มากด้วยล่ะนะ ส่วนพี่คอมป้าเนี่ย ตอนกลางวันเป็นนางพยาบาลล่ะ ส่วนตอนกลางคืนก็จะมาที่บาซิลิคอมเพื่อทำงานบ้านด้วยนะ หนูอ่ะก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ ที่พี่เขาต้องทำงานหนักทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนแบบนั้น แต่ว่าอะอาหารเย็นเสร็จแล้ว งั้นไปกินกันดีกว่านะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม <laughs> ทำไมเนปเกียร์ไม่พูดต่อล่ะ แต่ว่าอะไร ทำไมไม่พูดต่อให้จบ เปลี่ยนเรื่องเป็นอาหารเย็นแทนแล้วเนี่ยฮะ เด็กดีต้องช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านกันด้วยนะฮะ แค่นิดเดียวก็ยังดีเนาะ และทุกคนก็เลยมากินข้าวด้วยกันนะนะ เนปจูนก็ชมใหญ่เลยว่าอาหารของคอมป้าเนี่ย อร่อยขึ้นทุกครั้งที่ได้กินเลยนะ สาวๆก็เม้าท์มอยกัน ทำงานเหนื่อยไหมเป็นไงกันบ้าง แล้วฮิสตี้ก็เลยถามว่า นี่ พวกเธอคงไม่ได้แอบไปเที่ยวประเทศอื่น เพื่ออู้หรอกใช่ไหมฮะ เนปจูนก็รีบตอบว่า อะไรนะไม่ไม่นะไม่ใช่นะทำไมเธอถึงไม่เชื่อใจฉันเลยฮิสตี้ความไว้เนื้อเชื่อใจที่พวกเราเคยมีมาน่ะมันหายไปไหนกันหมดแล้วฮะ ไอเอฟก็บอกว่านี่เธออย่าทำตัวมีพิรุธขนาดนั้นสิยะ เนปเกียร์ก็เลยรีบเปลี่ยนเรื่องนะบอกว่า พวกเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพวกเราได้เจอหัวหน้าที่เป็นตัวแทนของกลุ่มประชาชนด้วยค่ะ ไอเอฟก็บอกว่าอ๋อพวกนั้นเหรอหลังๆมานี่ชักจะได้ยินบ่อยขึ้นแฮะแต่พวกนั้นก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรอะนะไม่มีสมาชิกเลยด้วยและก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายเลยล่ะเขาก็แค่แจกใบปลิวแล้วก็พูดอะไรนิดหน่อยบนถนนน่ะ เนปจูนก็บ่นว่าเห็นไหมล่ะไอจังบอกว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกนะเพราะฉะนั้นฮิสตี้เธอน่ะกังวลมากเกินไปอีกแล้วนะฉันเลยต้องมาเหนื่อยทำงานอะไรที่มันไม่จำเป็นแบบนี้เลยเนี่ย ฮิสตี้ก็เถียงว่าแค่มีกลุ่มนี้เกิดขึ้นก็เป็นปัญหาแล้วนะนี่น่ะสาเหตุเป็นเพราะพฤติกรรมของเธอในฐานะเทพธิดาเนปจูนรู้ตัวไว้ซะเนปจูนก็เลยพูดว่า วายนี่ฉันเผลอไปแหย่ลังแตนหรอเนี่ย คอมป้าก็เลยมาช่วยหย่าศึกแล้วบอกว่าไม่เอาน่าไม่เอาน่าถ้าจะมาเลคเชอร์กันตอนนี้นะเดี๋ยวอาหารจะเย็นไม่อร่อยนะ ฮิสซี่ก็ยอมนะแต่ก็บอกว่าหวังว่าพรุ่งนี้จะยังคงขยันทำงานแล้วกันนะเนปจูนก็โวยวายใหญ่ เดี๋ยวนะพรุ่งนี้ยังต้องทำอีกเหรอฮะแต่วันนี้ฉันทำงานหนักมากมากแบบมาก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 แล้วนะ ฉันขอพักหลายๆวันหน่อยไม่ได้เหรอฮะฉันก็เหนื่อยเป็นนะยะ ฮิสตี้ก็บอกว่า ฉันไม่ได้ถามเธอ เนปเนปจูนก็เลยรีบตอบว่ารับทราบค่ะ <laughs> คุณผู้ชมฮิสซี่น่ากลัวอีกแล้วอ่ะ <laughs> ภาพก็ตัดมาเหมือนจะเป็นข้างถนนนะเป็นเรไลท์หัวหน้ากลุ่มนั่นเองเหมือนกำลังหอบเลยล่ะแล้วก็บ่นกับตัวเองเยอะแยะเลยฉันโดนเทพธิดาไล่มาแล้วฉันก็หลงทางทำไม วันนี้ไม่มีใครมาร่วมชุมนุมกับฉันเลยด้วยทำไมฉันน่าสมเพชแบบนี้ล่ะฉันก็แค่อยากจะออกกฎหมายที่มันถูกต้องเหมาะสมที่ไม่มีพวกเทพธิดาก็มาเกี่ยวข้องทำไมไม่มีใครมาสนใจฉันเลยฉันคงต้องยอมแพ้แล้วล่ะคนที่น่าสมเพชแบบฉันเนี่ยจะไปกล้าต่อต้านเทพธิดาได้ไงกันล่ะ แล้วอยู่ดีๆก็มีเสียงใครไม่รู้นะดังขึ้นมาว่าในที่สุดก็เจอเธอสักทีนะฉันเสียเวลาหาเธอตั้งสิบวันแน่ เรก็งงเลยนั่นนั่นใครกันน่ะ เรก็หาใหญ่เลยนะเธออยู่ไหนน่ะไม่เห็นมีเลยหรือว่าฉันเริ่มเป็นบ้าไปแล้วเนี่ยได้ยินเสียงหลอนในหัวของฉันเอง เสียงนั้นก็ตอบมาว่าฉันอยู่นี่ไงไม่เห็นได้ไงเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่มองตรงนี้แซ่ แล้วเลก็มองเห็นนะ เอ๊ะนั่นมันเด็กตัวเล็กๆแล้วยัง ลอยอยู่บนอากาศได้ด้วยเหรอวาย เด็กคนนั้นก็เลยบอกว่า เฮ้ยแล้วจะตะโกนหาพระแสงของเงาอะไรยะฉันตกใจหมด คุณผู้ชมเด็กคนนี้นะคล้ายๆกับฮิสตี้เลยนะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่ลอยอยู่บนหนังสือด้วยล่ะแปลกจังเลยล่ะหรือว่าจะเป็นเพื่อนเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับฮิสตี้กันนะ เรก็ตามสไตล์ของเธอนะเธอจะขอโทษก่อนตลอดเลยก็ก็ขอโทษค่ะนี่มันแปลกมากเลยที่จะมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดนี้แถมลอยได้อยู่ด้วยว่าแต่ว่าคุณเป็นใครกันคะแล้วคุณมีธุระอะไรกับฉันด้วยเหรอเราไม่รู้จักกันนี่นา เด็กคนนั้นก็เลยตอบว่า ถ้าไม่มีธุระแล้วฉันจะมาหาเธอทำไมล่ะฉันมานี่ก็เพราะคนนั้นก็ขอร้องให้ฉันมาหรอกนะเธอน่ะควรจะสำนึกเอาไว้ด้วย เลยก็ตอบว่าคนนั้นใครเหรอคะ เด็กคนนั้นก็ไม่ตอบนะแต่บอกว่า ฉันควรจะเอาอันนี้ให้เธอนะคนนั้นเขาก็ไม่ได้ใช้มันน่ะงั้นนี่ก็เป็นของเธอแล้วล่ะ ขอให้สนุกกันแล้วกันนะ ปรากฏว่าไอ้ที่จะให้น่ะมันเหมือนเป็นกลุ่มพลังงานด้านมืดอะไรแบบนั้นเลยนะเลยก็ตกใจนี่มันอะไรกันคะพลังงานด้านมืดไม่ใช่หรอจะเอามาฉันทำไม เดี๋ยวคนนั้นก็เริ่มบ่นทำไมเธอพูดเยอะจังฮะหยุดพูดแล้วก็รีบกินเข้าไปได้แล้ว เรก็เถียงใหญ่กินเหรอคะแต่แต่แต่มันไม่ใช่อาหารนะมาไม่เอาว่ะตอนนี้นะฉันก็ไม่หิวด้วยค่ะเมื่อกี้นะฉันเพิ่งกินอาหารมาค่ะครบห้าหมู่เลยด้วยนะมีทั้งหมูกระทะหมูกรอบหมูทอดหมูสามชั้นหมูหวานครบห้าหมู่เลยเนี่ยตอนนี้อิ่มมากๆค่ะฉันขอไม่กินแล้วกันนะคะ เดี๋ยวคนนั้นก็พูดว่า ถ้าฉันสั่งให้เธอกิน เธอก็ต้องรีบอ้าปากเหมือนลูกนกเพื่อจะเตรียมกินแซ่เดี๋ยวนี้ เลยก็พยายามฝืน ไม่ไม่นะฉันไม่อยากกินแต่เด็กคนนั้นก็บังคับแล้วก็พยายามจะยัดเข้าปากไปให้หมดเลยกินเข้าไปให้หมดในคำเดียวเลยแซ่น่าสงสารเรมากสุดท้ายเลยก็เลยโดนบังคับให้กินไอ้ก้อนพลังนั่นจนหมดเลยนะ เด็กผมน้ำตาลอ่อนก็ถามว่าเป็นไงบ้างล่ะกินหมดแล้วเนี่ย ฮัลโหลเป็นไรอ่ะทำไมไม่ตอบสักทีเลยฮัลโหลฮัลโหล เลยก็เริ่มน้ำลายแตกฟองฟองฟอดออกมาจากปากเลยนะ แล้วก็เป็นลมไปเลย เด็กผมน้ำตาลก็งงอ้าวเชียแล้วเป็นลมไปซะแล้วน้ำลายแตกฟองด้วยงั้นฉันหนีก่อนดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่าคุณผู้ชมทำไมเด็กผมน้ำตาลช่างไร้ความรับผิดชอบขนาดนี้ฮะ เลที่กำลังหมดสติไปเนี่ยก็ตื่นขึ้นมานะคุณผู้ชม ตายละนี่ฉันเผลอหลับไปเหรอเนี่ยในที่สกปรกแบบนี้นี่นะทำไมฉันน่าสมเพชจังเลย โอ๊ยแล้วนี่ฉันเป็นอะไรไป ทำไมหัวใจของฉันมันร้อนๆแบบนี้จังเลยล่ะฮะรู้สึกไม่ค่อยดีเลยรีบกลับไปนอนดีกว่าแล้วภาพก็ตัดมาเจอความสดใสของเนปจูนนะคุณผู้ชมกำลังพูดว่า ฮิสตี้ยังอารมณ์ดีอยู่ใช่ไหมฮะฉันอยากจะอยู่เฉยๆหายใจทิ้งไปวันๆมากกว่าแต่เราคงจะต้องออกไปทำงานกันแล้วล่ะ แต่เมื่อวานฉันทำงานหนักมากเลยนะปวดตัวไปหมดเลยไม่อยากไปทำงานเลย เนปเกียร์ก็บอกว่า พูดตรงๆนะคะในฐานะคนทั่วๆไปด้วยหนูคิดว่าพี่น่ะทำตัวเหมือนเด็กๆมากไปนะคะแล้วเหมือนเนปเกียร์ก็จะมาพูดกับตัวเองนะว่าบางทีหนูคงทำให้พี่เคยตัวมากเกินไปสินะคะตามใจมากเกินไปจริงๆถ้าเป็นแบบนี้แล้วแล้วก็ พี่ก็คงจะ เอาล่ะ หนูตัดสินใจแล้ว เนปจูนก็พูดขึ้นมาว่า ฉันนึกออกแล้ววิธีนี้ดีไหมล่ะเธอก็ไปทำงานซะแล้วค่อยมาบอกพี่ทีหลังก็แล้วกันนะเนปเกียร์เพราะตอนนี้น่ะพี่อยู่ในระหว่างการฟื้นฟูร่างกายนะมันสำคัญกับพี่มากเลยล่ะที่จะต้องเล่นเกมสักหน่อยน่ะแล้วก็ เนปเกียร์ก็เลยพูดว่า ไม่ค่ะพี่เนปจูนนิสัยไม่ดีแล้วก็ไม่สวยด้วยเนปจูนก็ตกใจ ว้ายแกอะไรขึ้น หรือว่านี่เธอก็จะโกรธพี่ด้วยคนเหรอไม่นะ น้องสาวสุดที่รักของฉัน ไม่ เนปเกียร์ก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ พี่ก็คงจะต้องกลายเป็นเทพธิดาที่ไม่ดีและก็ไม่สวยด้วยคนสวยต้องอยู่บนเวทีส่วนคนไม่สวยต้องไปอยู่โรงพยาบาลค่ะเพราะฉะนั้นหนูจะต้องเข้มงวดกับพี่ให้มากขึ้นแล้วล่ะค่ะ เนปจูนก็ตกใจใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยใจเย็นก่อนนะถ้าเธอทำตัวเหมือนกับที่ฮิสตี้ทำแล้วล่ะก็พี่คงจะทนไม่ไหวต่อไปแล้ว เนปเกียร์ก็ตะโกนออกมาว่า ลาลาลาหนูไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นพี่ไปทำงานคนเดียวเลยนะวันนี้หนูจะอยู่บ้านค่ะเลยไม่ว่าเนปจูนจะพยายามพูดอะไรออกมานะเนปเกียร์ก็ไม่ยอมฟังเลยเอาแต่ร้องลาลาลาอย่างเดียวเลย จนสุดท้ายเนปจูนก็ต้องทำใจบอกเนปเกียร์ว่าอ่ะฉันยอมแพ้แล้วล่ะฉันไปทำงานคนเดียวแล้วก็ได้ ครั้งนี้เนปเกียร์ใจแข็งมากเลยนะคุณผู้ชมเพราะหวังดีกับเนปจูนแหละเนาะและเนปเกียร์ก็เลย ออกจากปาร์ตี้ไป เนปจูนก็เลยต้องมาทำ quest คนเดียวก็เข้าไปล่ามอนนะนะทำงานคนเดียวก็บ่นกับตัวเองไปเนาะทำงานคนเดียวอยู่คนเดียวเดียวดายจังเลย นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริงที่ได้เจอ ฉันทำอะไรไม่ได้เลย แต่ฉันก็ไม่อิจฉาโนวาหรอกนะที่เธอสามารถอยู่ตัวคนเดียวจนชินได้ล่ะฮ่าฮ่าฮ่าแต่ก็คงต้องชมมันนะไม่มีเพื่อนเลยแต่คงจะทำอะไรได้ตัวคนเดียวแบบนั้นเก่งเก่งเก่ง อยู่ดีๆนะก็มีเสียงเรโผล่ออกมาเออฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เนปจูนก็ตกใจเอ๊ะนั่นเสียงคนกำลังจะอ้วกหรือเปล่าน่ะ เรก็ตามสไตล์เดิมเลยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะขอโทษไว้ก่อนวายฉันขอโทษด้วยค่ะขอโทษจริงๆค่ะเอ๊ะไม่ใช่สิเออมีคนอยู่ตรงนั้นเหรอคะโอ้ ฉันรอดชีวิตแล้วช่วยฉันด้วยค่ะฉันหลงทางมานานแล้วค่ะ เนปจูนก็จำได้อ๋อเธอที่เป็นหัวหน้ากลุ่มประชาชนอะไรนั่นนี่ที่อยากจะล้มฉันใช่ไหม เลยก็จำได้เหมือนกันนะว่าเนปจูนคือเทพธิดา เนปจูนก็เลยเดินย่างสามขุมเข้าไปหาเลยนะแล้วก็กระชากคอเสื้อของเรอย่างรุนแรงแล้วก็พูดว่า อย่าอย่าแม้แต่จะคิดหนีไปไหนเชียวนะเธอต้องอยู่กับฉันก่อนฉันเหงา <laughs> แล้วเลก็รีบบอกว่าเออเอออยู่ก็ได้ค่ะแต่ช่วยปล่อยคอเสื้อฉันก่อนค่ะฉันหายใจไม่ออกแล้วไม่งั้นฉันต้องไปอยู่ในนรกแทนค่ะ แล้วทั้งคู่ก็คุยกันต่อนะเรก็งงว่าทำไมเทพธิดาถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ เนปจูนก็เลยโม้ใหญ่เลยนะ เพราะฉันกำลังทำงานอย่างหนักเลยนะสิจะได้เป็นตัวอย่างเทพธิดาที่ดีและก็พึ่งพาได้ เรก็เบ้ปากใส่ พูดตามตรงนะคะฉันไม่เชื่อหรอกค่ะถ้ามันเป็นเรื่องจริงฉันน่ะคงไม่ต้องตั้งกลุ่มของฉันขึ้นมาหรอกค่ะเพอเจอร์ เนปจูนก็เลยโวยวายโอ้ยเกียรติยศและศักดิ์ศรีของฉันเธอนี่ทำไมปากคอเราะร้ายแบบนี้ฮะ เรก็ขอโทษอีกแล้วขอโทษค่ะนี่ฉันพูดจาหยาบคายจังเลยฉันไม่มีสิทธิ์จะไปว่าคุณอะไรแย่ๆแบบนั้นเลยค่ะ เนปจูนก็เลยบอกว่าช่างเถอะช่างเถอะฉันไม่สนใจหรอกแล้วก็ชวนคุยใหญ่เลยนะเนปจูนน่ะคงจะเหงาปากมากเลยนะคุณผู้ชม <laughs> คุยว่านี่เธอน่ะหลงทางมาตั้งแต่ที่เจอกับฉันเมื่อวานนั้นเลยเหรอถึงตอนนี้เลยเนี่ยนะเป็นเทพแห่งการหลงทางจริงๆเลยนะเนี่ย แล้วกลุ่มเธอเป็นไงบ้างหรอ เลก็ตอบตามตรงเลยนะ แย่ค่ะไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ เนปจูนก็พูดใหญ่เลยบอกว่าอย่างนั้นเหรอจริงๆก็ทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นนะเพราะถ้าเกิดเธอเก่งและสามารถทำมันได้ดีแล้วก็ฉันก็คงจะต้องทำงานหนักขึ้นกว่านี้อีกเพื่อจะพิสูจน์ว่าเธอคิดผิดละ เลยก็ตอบว่าไม่ต้องมาประชดกันเลยนะ เนปจูนก็เหมือนจะรู้ตัวว่าพูดมากเกินไปเหมือนกันนะเลยบอกว่าฉันว่าฉันพูดมากเกินไปแล้วล่ะเธอพูดบ้างสินี่ต้องเป็นเพราะโชคชะตาแน่เลยนะที่ทำให้พวกเราได้มาพบกันอีกครั้งน่ะเธอว่าไหม แล้วเลก็เลยเริ่มทำตัวแปลกๆนะคุณผู้ชม ทำไม ทำไมเธอ เนปจูนก็เลยบอกว่าเธอพูดอะไรน่ะไม่เห็นได้ยินเลยนะ เพิ่มวอลลุ่มเสียงที่ปากของเธอหน่อยเซ่ เรก็บอกว่า ทำไมเธอถึงพูดจาตรงไปตรงมาแบบนี้ก็เห็นอยู่นะว่าฉันกำลังเศร้าแต่เธอเธอทำไม เนปจูนก็เริ่มกลัวแล้ว เออนี่เธอกำลังจะโกรธฉันเหรอโอ๊ยไม่นะฉันขอโทษขอโทษจริงๆเธอพูดถูกทุกอย่างเลยนะพวกเราเพิ่งจะได้เจอกันฉันผิดเองฉันไม่ควรจะพูดมากเกินไปแบบนี้ฉันขอโทษอย่าโกรธฉันอย่าทิ้งฉันไปอีกคนนึงเลยนะ <laughs> เลยก็ตอบว่าคุณมาขอโทษฉันทำไมทำไมคุณถึงทำตัวแบบนี้กับฉัน เนปจูนก็งงใหญ่เลย โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นอีกล่ะเนี่ยฉันควรจะต้องทำตัวยังไงดีฮะ เรก็ตอบว่า ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ รู้ดีกว่าทุกคนเลยว่าชีวิตของฉันมันน่าเศร้าน่าสมเพชเหมือนขยะเปียกขนาดไหน แต่ว่าทำไม ฉันถึงต้องมาได้ยินมันจากปากเทพธิดาแบบนี้ด้วยทำไม เนปจูนก็พูดว่า ว้าย ฉันต้องเผลอไปกดสวิตช์อะไรประหลาดๆในสมองของเธอแน่เลยเนี่ยเวลามีเรื่องแบบนี้นะเนปเกียร์ไม่เคยจะอยู่แถวๆนี้เลย เลก็โวยวายใหญ่ เนปจูนก็บอกว่าเอาเลยค่ะเริ่มร้องไห้แล้วเอาเลยเอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่ไปเลยค่ะฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยเอางี้เอางี้เธอเธอพอฉันมาลองคิดคิดดูดีๆนะฉันก็เหมือนจะผิดอ้อมๆนิดๆด้วยเหมือนกันนะจริงไหมงั้นฉันขอโทษนะขอโทษขอโทษงั้นหยุดร้องก่อนเธอฉันขอโทษแล้วหยุดร้องได้แล้วชื่อเสียงฉันต้องล่มสลายแน่เลยถ้ามีใครมาเห็นพวกเราตอนนี้นะ เรก็โวยวายมากขึ้นไปอีกนะเธอขอโทษฉันอีกแล้วทำไมเธอต้องล้อเลียนฉันด้วยทำไม ทำไม เอ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม สรุปว่าที่เรร้องโวยวายร้องไห้ใหญ่โตเนี่ยเพราะเนปจูนขอโทษเรงั้นเหรอฮะเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยใครจะไปล้อเลียนเธอกันยะอีผี <laughs> เนปจูนก็ไม่รู้จะทำยังไงดีนะเลยก็เอาแต่สึกสะอื้น เออเทพธิดา ไม่ควรเออเทพธิดาไม่ ควร เนปจูนก็บอกว่าเออใช่ใช่เลยฉันเป็นเทพธิดานะและฉันก็ไม่ควรจะหยาบคายแบบนี้เพราะงั้นหยุดร้องไห้ได้แล้วนะโอเคไหม เรก็ตะโกนออกมาด้วยเสียงอันดังว่า พวกเทพธิดาทุกคนควรจะหายไปให้หมด เนปเกียร์ก็ตอบว่าโอเคโอเคถ้าเธอต้องการแบบนั้นนะงั้นเดี๋ยวฉันหายตัวกลับบ้านก่อนก็ได้นะ แต่ทันใดนั้นนะ พลังมืดที่อยู่ในตัวของเรก็ปรากฏออกมาล่ะแล้วมันก็ค่อยๆลอยไปหาเนปจูน เนปจูนก็งงนี่มันพลังมืดอะไรเนี่ยฉันขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยหยุดนะออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ เรก็พูดกับตัวเองต่อไปว่า เทพธิดา เทพธิดาทั้งหมด จงหายไป เกิดหลุมดำใหญ่ขึ้นมาเลยนะเนปจูนก็ร้องโวยวายวายนี่ฉันกำลังถูกดูดเข้าไปเหรออะไรเนี่ยหยุดนะฉันถูกดูดเข้าไปแล้ว แล้วเนปจูนก็หายไป เรก็ตกใจ ฮือ เทพธิดา หายไปแล้วเหรอ เด็กผมสีน้ำตาลอ่อนก็โผล่มานะคราวนี้มีชื่อด้วยนะคุณผู้ชมภาษาอังกฤษเหมือนจะอ่านว่าคลอมั้งแต่ว่าคุณผู้ชมบอกว่าตัวนี้อ่านชื่อว่าคุโรวานนะ คุโรวานก็บอกว่าโอ้โห สุดยอดเลยใช้พลังงานได้สุดติ่งไปเลยนี่มันน่าสนุกกว่าที่ฉันคิดนั่นเนี่ย เลยก็อึ้ง ฉัน ฉันเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ แล้วหน้าเรก็เริ่มเปลี่ยนไปนะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันทำเอง ทั้งหมดเป็นฝีมือฉันเอง เรน่าจะเข้าสู่ด้านมืดเต็มตัวแล้วนะคุณผู้ชม ภาพก็ตัดมาที่เนปเกียร์ดูเหมือนจะเป็นห่วงเนปจูนไม่กลับบ้านสักทีหนึ่ง รีบกลับบ้านเร็วๆนะคะพี่เนปจูนหนูเป็นห่วงค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาอีกแล้วเนปจูนกำลังตกลงมาจากฟากฟ้าลงสู่พื้นดินอีกแล้ว เนปจูนก็พูดกับตัวเองนี่ฉันกำลังตกเหรอเนี่ยตกลงมาจริงๆเหรอทุกคนแต่ว่านะนี่น่ะมันก็เกิดขึ้นกับฉันตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นฉันชินซะแล้วล่ะฉันไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว <laughs> ก็จริงนะคุณผู้ชมเพราะภาคแรกกับภาคสองก็เริ่มต้นด้วยเนปจูนตกลงมาเหมือนกันนะ แต่ว่า ตกลงมาสักพักแล้วไม่ถึงพื้นสักทีหนึ่งเลยอะ เอ๊ะชักชักชักจะเริ่มอันตรายแล้วนะฉันกำลังจะตกในอันตรายแล้วสิแย่แล้วนี่มันแย่ที่สุดของที่สุดเลยฉันทำไงดีล่ะเนี่ย แล้วเนปจูนก็เริ่มกระพือปีกนะคุณผู้ชม <laughs> จะบ้าเหรอจะบินได้ไหมล่ะเธอไม่ใช่นกนะแล้วทำไมถึงไม่แปลงร่างฮะ หรือว่าจะแปลงไม่ได้ก็ไม่รู้นะคุณผู้ชม แล้วก็มีใครไม่รู้โผล่ออกมาด้วยแหละคุณผู้ชมบอกว่ารอด้วยเธอเดินเร็วจังเลย ตัวละครอีกตัวก็โผล่มาตัวนี้ดูคล้ายๆโนวาเลยนะคุณผู้ชมก็บอกว่า เธออะเดินช้าเองต่างหากล่ะฉันถึงบอกไงว่าเธอควรจะรออยู่ที่บ้านมากกว่า ตัวละครอีกตัวก็บอกว่า แต่ฉันอยากจะมากับเธอจริงๆนะ เนปจูนที่กำลังหาที่ landing อยู่ก็เลงละเอ๊ะไอตัวก้อนๆคล้ายๆมดนั่นน่ะเด็กสาวๆหรือเปล่าน่ะ เหมือนจะเป็นเด็กผู้หญิงสองคนเลยนะ และดูเหมือนฉันกำลังจะตกลงไปที่ วายถอยไป ถอยไปถอยไปถอยไปถอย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 เร็วเร็ววายวายคุณผู้ชม เปิดเผยหน้าตัวละครใหม่แล้วเป็นโนวาที่แต่งตัวแปลกๆนะเรียกว่าหัวดำก่อนแล้วกันเนาะกับใครสักคนหนึ่งที่หัวม่วงล่ะ หัวดำก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยเธอเหม่ออะไรของเธอน่ะฉันรีบอยู่นะ สาวหัวม่วงก็ตอบว่า ฉันก็รู้แหละแต่ว่า อืมฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี อืมก็ บนท้องฟ้าน่ะ มีคนด้วยล่ะนะ หัวดำก็บอกว่า คนเหรอบนท้องฟ้านี่นะ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย หัวม่วงก็ตอบว่า อืมบางทีอาจจะแบบว่า มีคนกำลังตกลงมาล่ะ อืม เรื่องของเรื่องก็คือ โนวา อืมถ้าเป็นแบบนี้ล่ะก็ เธอจะ คุณผู้ชมกว่าเธอคนนี้จะพูดจบประโยคนานมากเลยนะคุณผู้ชมนะแล้วสรุปว่าเด็กคนหัวดำเนี่ยชื่อโนวาจริงๆด้วยแหละนะคุณผู้ชม โนวาก็ถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะทำไมอ่ะ เนปจูนก็เลยตะโกนบอกว่า หลบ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 ไป หลบโนวาก็ตอบว่าเอ๋ วายแล้วก็มีเสียงตุ้มดังสนั่นเลยนะคุณผู้ชม หัวม่วงก็ทำเสียงตื่นเต้นเออเหอ ชนจังๆเลย เนปจูนก็ร้องขึ้นมาโอ๊ยเจ็บน่ากลัวจังเลยแบบนี้ฉันคงอายุสั้นลงอีกหลายปีเลยเนี่ย หัวม่วงก็ทักว่าโหเธอไม่ตายเหรอเธอโอเคหรือเปล่า เนปจูนก็ตอบว่า บัดดีโอ้ฉันไม่เป็นไรหรอกฉันไม่เป็นอะไรเลยนะฉันตกมาแบบนี้ประจำแหละภาคใหม่ปุ๊บฉันตกปั๊บเลยล่ะนะแต่ไม่ต้องห่วงครั้งนี้ฉันไม่ได้ความจำเสื่อมด้วยล่ะ หัวม่วงก็ตอบว่าโห ตกจากท้องฟ้าทุกภาคเลยสุดยอดไปเลยนะแต่ว่า โนวาเขา เนปจูนก็พูดแทรกขึ้นมาขอโทษที่ทำให้เธอตกใจนะฉันชื่อเนปจูนล่ะยินดีที่ได้รู้จักจ้า หัวม่วงก็แนะนำตัวเองอ๋อ ฉันชื่อภูเทียจ้า ยินดีที่ได้รู้จักนะ สองสาวก็คุยทักทายกันนะเธอชื่อน่ารักมากเลยนะเนี่ยแต่เรียกยากจังเลยเนปจูนก็เลยขอเรียกพลูเตียว่าพลูเทียว่าพลูตี้ได้ไหมพลูเทียก็ชอบชื่อนี้มากแล้วก็ขอตั้งชื่อเล่นให้เนปจูนด้วยนะงั้นขอเรียกเนปจังก็แล้วกันนะ เนปจูนก็ตอบว่าดีเลยล่ะพลูตี้ว่าแต่ว่าตอนนี้พวกเราที่ไหนกันหรอฉันไม่รู้ว่าฉันเคยมาที่นี่ก่อนหรือเปล่านะ พลูเทียก็ตอบว่าที่นี่เหรอ ที่นี่คือแพลเนปจูนล่ะมันเพิ่งถูกตั้งเมื่อไม่นานมานี้เอง เนปจูนก็ตื่นเต้นแพลเนปจูนอย่างนั้นเหรอฉันน่ะรู้จักแพลเนปจูนเหมือนกับเป็นส่วนหลังบ้านของฉันเลยนะแล้วที่บอกว่ามันเพิ่งถูกตั้งเมื่อไม่นานมานี้น่ะไม่เป็นความจริงเลยนะ ภูเทียก็ตอบว่า อะไรนะจริงเหรอแต่ฉันพูดเรื่องจริงนะ เนปจูนก็เลยตอบว่าอ๋อ รู้ละนี่ต้องเป็นการแกล้งกันแน่เลยใช่ไหมต้องมีคนตั้งกล้องแอบถ่ายอยู่แน่ๆเลยจริงไหมล่ะเธอแกล้งคนผิดแล้วล่ะไม่มีทางเลยนะที่พวกเธอจะแกล้งเทพธิดาของแพนเนปจูนอย่างฉันได้หรอกนะฮ่าฮ่าฮ่า พลูเทียก็ตอบว่า ว้าวเธอเป็นเทพธิดาด้วยเหรอ ฉันไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเธอก็เป็นเทพธิดาของแพนเนปจูนด้วยเหมือนกัน เนปจูนก็หัวเราะคิกคักคิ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 กงั้นฉันขอเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของฉันละกันนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เธอบอกว่า ด้วยเหมือนกัน อย่างนั้นเหรอ เธอหมายความว่ายังไงน่ะ ภูเทียก็เลยบอกว่า เฮ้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  ฉันก็เป็นเทพธิดาของพระเนปจูนด้วยเหมือนกันนะ เราอาจจะเป็นฝาแฝดกันก็ได้นะ เนปจูนก็ตื่นเต้นใหญ่เลย จริงเหรอ ว้าว ไม่น่าเชื่อเลย ฉันไม่เคยคิดเลยว่า ฉันจะ landing ตกลงมาใกล้กับเทพธิดาอีกคนของพระเนปจูนเลยนะ แต่ว่านะ มันแปลกๆไหมอ่ะ ฉันก็เป็นเทพธิดาอยู่แล้วนะ แล้วทำไมถึงมีเทพธิดาอีกคนหนึ่งได้ล่ะเนี่ย แล้วภาพก็เลื่อนลงมาให้เห็นว่า โนวายังคงโดนนั่งทับอยู่นะคุณผู้ชม <laughs> แล้วโนวาก็พูดว่า นี่พวกเธอจะคุยอยู่บนตัวฉันอีกนานไหมฮะ แล้วภาพก็ตัดมา โนวาลุกขึ้นยืนสักทีนะ <laughs> เนปจูนก็ตกใจ ว้าย มีคนมุดออกมาจากใต้ดินด้วย พวกมนุษย์ตัวตุ่นเริ่มเคลื่อนไหวแล้วสินะ ภูเทียก็เลยบอกว่า โอ้โห โนวา เธอไม่เคยบอกฉันเลยนะ ว่าเธอเป็นมนุษย์ตัวตุ่นนะจ๊ะ โนวาก็บอกว่า ก็เพราะฉันไม่ใช่มนุษย์ตัวตุ่นนะสิ แล้วนี่ เธอลืมไปแล้วเหรอ ว่ามีฉันอยู่ที่นี่ด้วยนะฮะ คุยกันซะนานเลยนะยะ ภูเทียก็บอกว่า oops ฉันขอโทษนะ ฉันมัวแต่คุยสนุกจนเพลินกับเนปจังไปหน่อยนะ ก็เลยลืมเลย คุณผู้ชมครับ งั้นขอตัดจบตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าเกิดใครชอบ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มาดูกันซิทำไมมีเทพธิดาของพระเนปจูนถึงสองคนได้ และโนวาทำไมแต่งตัวแปลกๆเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
なんでノワールじゃん。